เมียหลวงคงจะเจ็บปวดมาก สงสารลูกมากกว่า
ณวัฒน์เห็นใจเมียหลวง เข้าใจแบมไพลิน เลือกทางนี้แล้วก็ต้องเข้มแข็ง จากกรณีดราม่ามีเพจแฉนางงามนักร้อง เวทีดังจังหวัดภาคใต้เพิ่งประกาศท้อง แต่พ่อของลูกมีครอบครัวแล้วภรรยาเสียใจร่ำไห้เตรียมพาลูกๆไปอยู่ต่างประเทศนั้น โดยมีการโยงไปถึงแบมไพลินมิสแกรนด์ระนอง ที่เพิ่งแถลงสละสิทธิ์ตำแหน่งทั้งน้ำตาเพราะตั้งครรภ์โดยล่าสุดค่ะบอสณวัฒน์ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าพูดตรงๆไม่รู้เรื่องเลย จนเมื่อเช้าวันนี้ตกใจไม่มีใครรู้เลยว่าฝ่ายชายมีภรรยามีลูก2 คน เลยไปหาข้อมูลเพิ่มยังไม่ได้คุยกับน้อง ทั้งหมดทั้งปวงสงสารเด็กทั้งหมดวุ่นวายกันไปหมดชีวิตถ้าจะให้ตำหนิต้องตำหนิผู้ชายไม่มีสติชอบไม่ชอบไม่รู้ แต่ต้องใช้ความอดทนให้มากกว่านี้ ลูกคนเล็ก7 เดือน ปกติลูกออกมาต้องชื่นชมดีใจ แสดงว่าเพิ่ง5 เดือนที่เพิ่งเกิดขึ้น จะไม่รู้สึกอะไรเลยหรอ กับลูกกับเมีย มันเร็วมาก สงสารลูกมากกว่า สงสารลูก7 เดือนกับลูกขวบกว่า ถ้าเป็นนางงามในสังกัดป่านนี้ผมคงด่าไปแล้ว แต่อันนี้ผมทำอะไรไม่ได้ พูดตรงๆ เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ถ้ายังไม่มีอะไร ถ้าเป็นแค่แฟน ผมก็คงจะจัดการหนัก แต่ถ้ามันเกิดมันมีภาระแล้ว มันมีพันธะแล้ว ผมจะสเต็ปถอยหลังมายืนเฉยๆ เป็นเรื่องที่เขาต้องคิดกันเอง เพราะผมไม่สนับสนุนให้ปัดความรับผิดชอบ ตอนนี้เมียเก่าอยู่ที่ไหน ได้ข่าวว่าจะไปต่างประเทศ บอสณวัฒน์ได้ให้กำลังใจแฟนเก่าก่อน ก็ใช้ชีวิตกันมานานสมควร เห็นใจสงสารลูกๆ เห็นใจใช้กับเมียหลวง เข้าใจใช้กับแบมแล้วกัน เข้าใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้แล้ว กลืนไม่เข้า คายไม่ออก ว่าจะเหตุผลใดก็ตาม เข้าใจเมื่อมันออกมาแบบนี้ เมื่อแบมเลือกทางนี้แล้ว และเลือกให้มันเป็นแบบนี้ เป็นสิทธิ์ของแบม เป็นชีวิตของแบมที่จะปฏิบัติ แบมเลือกเอง สิ่งที่จะเจอ สิ่งที่จะลำบากก็เป็นผลมาจากการเลือกของแบม แบมต้องเข้มแข็ง
รูปลูกอยู่ค่ะบอส เมียหลวงคงจะเจ็บปวดมาก สงสารลูกมากกว่า สงสารลูกมากกว่า สงสารลูก7 เดือนลูกขวบกว่ามากกว่า ถ้าเป็นนางงามในสังกัดป่านนี้ผมด่าไปแล้ว แต่อันนี้ผมทำอะไรไม่ได้ อันนี้ผมพูดตรงๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ถ้ายังไม่มีอะไรเป็นแค่แฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็คงจะจัดการหนัก แต่ถ้าเกิดมันมีภาระแล้วอ่ะ มันมีพันธะแล้วอ่ะ ผมจะสเต็ปถอยหลังมายืนเฉยๆ เป็นเรื่องที่เขาต้องคิดกันเอง นะครับเพราะผมไม่สนับสนุนให้ ปัดความรับผิดชอบ แล้วตอนนี้เมียเก่าอยู่ที่ไหนอะครับ แล้วตอนนี้เมียเก่าอยู่ที่ไหนได้ข่าวว่าจะไปต่างประเทศจริงไหมไม่รู้อะ ถ้าสมมุติว่าแบมดูอยู่หรือแบมมีโอกาสได้ดู สิ่งแรกเลย อยากให้แบมอยู่กับตัวเอง ให้มากที่สุด เพื่อให้ตกตะกอน ความคิด ทบทวนเหตุการณ์ เพื่อจะมีไอเดียอะไรใดๆตอนนี้สิ่งที่ทำได้ คือทุเลาสถานการณ์ให้ดีขึ้นแต่ ยังไง ก็ต้องเผชิญ เรื่องนี้ไปอีกพักหนึ่ง อ่ะโอเค อ่ะใช้สติสมองกันเยอะหน่อยแล้วกันไม่รู้จะพูดอะไรเนาะพูดยากอ่ะ อ่ะพอ เอาเป็นว่าให้กำลังใจ ใครอ่ะถ้าผมให้ลำดับนะหนึ่งผมให้กำลังใจแฟนเก่า นะ ผมให้กำลังใจแฟนเก่า แน่นอนแฟนเก่าคงต้องว้าวุ่นหนัก แล้วต้องดูแลลูก2 คนและลูกคนเล็กแค่7 เดือน แล้วใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาพอสมควรก็ให้กำลังใจแฟนเก่าก่อน แล้วก็ เห็นใจแล้วก็สงสารลูกๆแล้วต่อมาก็เข้าใจ ใช้คำว่าเข้าใจเห็นใจใช้กับเมียหลวงใช้กับเมียคนแรกแต่เข้าใจใช้กับแบมแล้วกัน เข้าใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้แล้ว กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตามเข้าใจที่แบมเลือกแบบนี้แบมก็ยังมาหาถึงออฟฟิศ แบมก็ยังพูดความจริงแบมก็ยังมีข้อดีอยู่ตรงนี้ แต่ว่าทางไม่มีใครรู้เลยว่าผู้ชายมีแฟนมีเมียแล้วและมีลูก ก็เข้าใจแบม ไม่แน่ใจว่าแบมรู้มาก่อน หรือแบมไม่รู้มาก่อนน่าจะแบมพอรู้แหละก็เข้าใจว่าพอเมื่อมันออกมาเป็นอย่างเงี้ย ก็ในเมื่อแบมเลือกทางนี้แล้วและเลือกให้มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นสิทธิ์ของแบมที่จะเลือกเป็นชีวิตของแบมที่จะต้องปฏิบัติก็เข้าใจว่าแบมเลือกเองเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะมาเจอสิ่งที่จะต้องเจอสิ่งที่จะต้องลำบากใจ มันก็เป็นผลมาจากการเลือกของแบมแบมก็ต้องเข้มแข็ง นะฮะในขณะที่เข้มแข็งแบมก็ต้องเห็นใจคนอื่นด้วย นะเห็นใจลูกๆของแฟนแบมด้วยเห็นใจแฟนเก่าด้วย เพราะเราเป็นคนเพิ่งรู้จักกับเขาเมื่อ เห็นเขาบอกว่าเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาไม่กี่เดือนนี้นะ สิ่งที่ให้เขาคิดได้แค่นี้ส่วนผู้ชายสำหรับผมไม่มีข้อความใดๆนึกไม่มีอะไรที่ต้องพูดถึง นะฮะ ถ้าพูดก็คือว่าคุณต้องเพิ่มความรับผิดชอบ ต่อคนที่รอบข้างคุณให้มากกว่านี้100 เท่ากับทุกๆคน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ